สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หดหู่พ่อแม่ยอมขายลูกในไส้วัยเพียง แปด เดือน เอาเงินไปซื้อ iPhone สิบสี่ เมื่อช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสื่ออินเดียได้รายงานถึงกรณีอันน่าตกใจ เมื่อสามีภรรยาคู่หนึ่งที่หมกมุ่นอยู่กับ iPhone สิบสี่ พวกเขายอมทำทุกอย่าง แม้กระทั่งขายลูกวัยแบเบาะเพื่อหาเงินมาซื้อสมาร์ทโฟนราคาแพงตามรายงานของเจเดฟและสตี สองสามีภรรยาจากรัฐเบงกอลตะวันตก ให้ความสนใจกับ iPhone สิบสี่ เป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากรายได้อันน้อยนิด และการประสบปัญหาทางการเงินบ่อยครั้ง จึงถือเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ทั้งคู่ ไม่สามารถซื้อ iPhone สิบสี่ ได้ อย่างไรก็ตาม ไม่นานทั้งคู่ก็สามารถครอบครอง iPhone สิบสี่ และเดินหน้าถ่ายทำ Instagram Reel ที่กำลังเป็นกระแสได้ พฤติกรรมของทั้งคู่ทำให้เพื่อนบ้านสงสัย เพราะรู้ดีว่าทั้งสองคนไม่สามารถซื้อสมาร์ทโฟนราคาแพง ซึ่งมีราคากว่า หนึ่งแสน รูปี หรือราวๆ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทได้ อีกทั้งลูกชายวัย แปด เดือนของทั้งคู่ ก็ยังหายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อเพื่อนบ้านสอบถามเรื่องราวดังกล่าว สองสามีภรรยาไม่มีท่าทีร้อนใจต่อการหายตัวไปของลูก โดยอ้างว่าพวกเขาฝากเด็กไว้กับญาติ ทางนี้เพื่อนบ้านไม่ปักใจเชื่อ และทนต่อความสงสัยไม่ไหว จึงเข้าแจ้งความกับตำรวจต่อมาทางด้านตำรวจสามารถจับกุมสตรีผู้เป็นภรรยาได้ ส่วนเจเดฟผู้เป็นสามียังคงหลบหนี เธอยอมรับว่าขายลูกเพื่อหาเงินมาซื้อ iPhone สิบสี่ จริง และก่อนหน้านี้สามียังพยายามขายลูกสาววัยเจ็ดขวบอีกด้วย แต่ก็ไม่สำเร็จ นับเป็นความโชคดี ทางตำรวจสามารถตามตัวทารกได้ โดยพบที่บ้านของหญิงสาวคนหนึ่ง ตำรวจจึงดำเนินการแจ้งข้อหากับหญิงสาวรายดังกล่าวตามรายงานนอกจากสองสามีภรรยาจะถูกตั้งข้อหาค้ามนุษย์แล้ว พวกเขายังถูกตั้งข้อหาเสพยาเสพติดอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ